Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine.
เฮ้ยโล่เหล็กไม่มีนี่กูตายนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูบอกเลย เฮ้ยยิงโล่มันยิงโล่มัน แตกแตก สองแตกสอง
สิบแปดสิบแปด
เฮ้ยไม่มีใครเข้าไปอยู่หน้าโพสต์ตรงนู้นเลยเหรอ ตัวเข้ามาตาย
อย่าเข้าไปนะ ไปไม่ได้เลยไปแล้วแตกแน่นอน
แล้วคนหนึ่ง ไอ้คิวบีแซดไหนวะ
ตาย
ดักหินเราแล้วดักสองแล้วเนี่ย
S V S หน้าโพสต์ V S หน้าโพสต์ เฮ้ยกูได้ L S มาใช้แล้วไอ้สัตว์มึงมา
ดักเราหมดแล้ว
เฮ้ยเกือบตายเฮีย
เก็บของพี่ไปแล้วใช่ไหม
ยังเลย
ต้องไม่เก็บดีกว่า
ไหนเออโห
ตาย
เจมันรอ
เออกูตักได้แล้ว
รอรอบ
ตั้งได้แล้วไอ้สัตว์
ตาม
แตกแตกแตกนิวแตก
จะบอกพี่ เฮ้ย เป่าร้อยห้าสิบใช่ไหม ตกตัวหน้ากู
วิ่งมาอีกแล้ววิ่ง
เฮ้ยมันมี วี เอส เข้ามาชาร์จด้วยเหรอกูมีได้แม็ก วี เอส ด้วย อ๋อมันฝากสไนไว้ที่เพื่อนแน่เลย
คิดกับวัด
ซิกอยู่บ้านสองชั้น
วัดกับคิดแคท
กระดำอย่าตายเชียวนะเว้ย
หินเราเป็นไงบ้าง
แตกไอคิวแตก
โอ้พระเจ้า ไอ้เหี้ยของอย่างแน่น
เก็บไม่ได้อีกแล้ว
ไม่รีบดูดของไม่
ไอ้ต้นใหญ่เข้าต้นใหญ่เข้า
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยกู
ตะดำตะดำมิดลี่ตะดำมิดลี่ดูดถึงเปล่า
ตาย
อุ้ยกูตาย
โอ้โหกูขอโทษเลยไม่น่าให้ดูดเลย
สัตว์เอ้ย
ตาดำใช้อะไรอ่ะ
แตก
ทนายอยู่ต้นใหญ่นะเหลือตัวเดียวแล้วเหลือทนาย
โอ้โหผมยิง โอ้ของเกลื่อนเลยพี่
โอ้ดีเอ็กสี่สิบห้าอันน่ะเฮียกูอยากดิสมากเลย
ปิดไปเถอะนะก็เสียของหมดอ่ะ
กูก็ยิงกูก็ยิงไปเยอะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาแบ่งให้แต่ดำเดี๋ยวไปแบ่งกัน
เอาเอา
ตัว แอล เอส อะกูยิงแตกมั้งอยู่คิดจัดมาเลยเต็มเลย
กูเก็บอะไรไม่ได้ตอนนี้ไอ้เหี้ยของเยอะเกิน
เออ ได้เล่า
ดิสเลยป่ะให้ดิสไหมถ้าไม่ดิสจะยิงต่อ
ดิไปเลยดิไปเลยดิไปเลย
ลงไปเก็บของยากครับ
เออ
ไม่ไม่ดิสพร้อมกันใหม่ เร็วเร็วเร็วแอลดิสแล้วดิสเลยเด้ย
ข้างในแตกหมดแล้วเหรอ
แต่ดำ